คนที่มาขโมยน้องนะ วางแผนมาตั้งนาน ตาจึงยอมรับว่าลุงพลป้าแตนไม่ได้ทำน้อง ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะเป็นจำเลยก็จริงนะครับแต่ในใจเรา มันยัง เชื่อมั่นมาตลอด ว่าคนในครอบครัวไม่ได้ทำน้องนะ แน่นอนไม่มีใครทำสักคนนะครับ
คนร้ายมันอยู่ในบ้าน สามอย่างข่อยบอกเลยสามอย่างหนึ่งแค้นสองยา ไสยศาสตร์สามยาบ้า
เขาบอกว่า คนนั้นเอาไปคนนี้เอาไปอย่าไปเชื่อเขา อย่าไปเชื่อเขา รู้แล้วคนที่เอาไป รู้แล้วทำไมไม่แจ้งตำรวจจับล่ะ ตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่อง เกิดหลานยังไม่ตายอะไรที่ยังไม่เกิดมันบอกเหตุก่อนแล้ว ตาไปเสียเคราะห์ตาไปสะเดาะเคราะห์ ไปเสียเคราะห์มาแล้ว อยู่มาอยู่มาก็เกิดจริงๆ เสียเคราะห์ก็ไม่พ้น ไม่พ้น ตาก็ไปหาพระอาจารย์ไปหาอะไรโอ้เยอะแยะเลย ตาไป แล้วก็มาพาลุงพลป้าแตนก็ ไปหา ตอนนี้เกิดแล้วไปเสียเคราะห์สะเดาะเคราะห์เพราะว่า หมอเขาดูดวงให้ว่าถูกปี อะไรล่ะ งูถูกขัง ป้าแตน ถูก ไม้หนีบคอก็พ่อก็พาไปสะเดาะเคราะห์ ที่พระอาจารย์ที่ตาเคยไปสะเดาะเคราะห์แล้วก็ ไปทำบุญทำทาน ก็ยังไม่พ้นแต่ตาฝันเนี่ยตาฝันครั้งนั้นน่ะตาจำได้ ตาฝันอะไรอยากรู้ไหม ตาฝันว่าวัวควายสองตัวกินหญ้าอยู่ริมสระน้ำ อีกตัวหนึ่งตกน้ำ แล้วก็หาจะขึ้นจากสระ ขึ้นก็ไม่ได้ พยายามดันขึ้นก็ไม่ได้ ตาก็มองไปเห็น ตาก็วิ่งรอบสระไปจับเอาควายตัวนั้นดึงขึ้นมายังไม่พ้นสระ ตาตื่น ตาก็ซ้อมมาดูมาดูมาดูมา ดูมา แล้วมันก็เกิดเรื่องเกิดราวจริงๆ ตาไป เห็นน้องนางเขาจับไพ่ดูดวง ตาติดตาม น้องนางแคนาดาจับไพ่ดูดวงมาตลอดแล้วก็มันรู้สึกว่า มันจะเป็นไปตามความฝันของตาทุกสิ่งทุกอย่าง ล้มลุกคลุกคลาน มาตลอด ตาถึงเชื่อตาถึงติดตามน้องนางนะ มันมีเหตุมีผลถ้าไม่งั้นตาก็ไม่ติดตามถึงขนาดนี้นะ ตาก็เข้าไปแล้วก็ออกเข้าออกแล้วก็ไป นี้ตาเชื่อกับ น้องนางที่เขาดูดวงจับไพ่ดูดวง มันถูกเกือบหมดทุกอย่างเลย ถ้าหากน้องนางวิเคราะห์ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ แต่ถ้าหากน้องนางจับไพ่อธิษฐานและจับไพ่ถูกหมดเลยถูกต้องนะครับตาเชื่อคนอื่นไม่เชื่อก็ช่างตาเชื่อนะครับ อันนี้คือความฝันของตาตาก็เล่าเรื่อยเปื่อยไปเนาะคือตาฝันตรงนี้ตามาเห็นแล้วว่า ตาเลี้ยงควายสองตัว ควายตัวหนึ่งไม่ตกน้ำแต่อยู่ริมน้ำเหมือนกัน ก็ตาเปรียบได้ ถ้าใครวิเคราะห์ตรงนี้วิเคราะห์ได้ตาเปรียบเสมือนสองพี่น้องเลย สองพี่น้องเลย นี่พี่เขาตกน้ำนี่พี่เขาตกน้ำน้องไม่ตกนี่ ตาเปรียบอย่างนี้นะ ตาเปรียบอย่างนี้ แล้วตาวิ่งเข้ามาช่วย เข้ามาหาป้าหาลุงเขา เขาเพราะอะไรเขาเพราะตาต้องการความจริง ตาต้องการความยุติธรรม ใช่ไหม ที่อีกคนหนึ่งใส่ร้ายคนหนึ่งนะ ทั้งที่ลูกตาทั้งสองนะ ตาคิดว่าอย่างนี้นะ ที่ตาเข้ามาช่วย คือวันที่น้องหายนะ8 โมงเช้าตาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปหาน้องชมพู่ ขึ้นไปหาน้องชมพู่ที่บ้านเขานะ ก็เจอน้องชมพู่กับน้องสดิ้ง ชมพู่ก็ดูการ์ตูนสดิ้งก็นอนดูโทรศัพท์เกมอยู่ นอนคว่ำหน้านะแต่ก็ยังไม่ได้หลับ ถามว่าน้องผู้ไปกับตาไหม น้องชมพู่บอกว่าไม่ไป อยู่กับพี่สดิ้ง ตาก็ลงมาก็พายายออกไปนา พายายออกไปนา วันนั้นไม่ได้สีข้าว ก็เลยออกไปเช้าหน่อยปกติแล้วจะ4 โมง 5 โมง ตาก็ออกไปก็ไปเห็น ป้าแตนลุงพลแม่ชมพู่ พากันวัด วัดอะไรวัด GPS ทำงานอยู่ที่นาตาที่ไร่ตาแบ่งให้นะที่สวนยางที่ตาแบ่งให้แต่ละคนนะ ก็ต่อมาก็ประมาณ3 โมง 3 โมงกว่าๆนี่แหละ ก็มี ไม่ถึง3 โมงป้าถอนมาป้าถอนกับตามอกมาช่วยหยดน้ำกรด หลังจากนั้นก็ ป้าแตนกับลุงพลก็เข้ามาในบ้าน ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในบ้าน ประมาณ3 โมงกว่าๆแล้วไม่ อย่างมากก็ไม่ถึง3 โมงไม่เกิน3:30 นะเขาก็เข้ามาบ้าน แล้วก็โทรออกไปหาแม่ชมพู่ว่าไม่เห็นน้องสดิ้งหา แล้วก็แม่น้องก็ อยู่กับยายแม่น้องชมพู่คุยกับยายที่เถียงนาน่ะ ตาก็ลงไปทุ่งนาขึ้นมาก็บอกว่าหลานไม่เห็นนะ เดี๋ยวตาเข้าไปหาช่วยหาหลานหน่อย ตาก็เข้ามาประมาณ4 โมง เข้ามาในบ้านมาหาหลานแต่ตาก็ไม่ได้คิดเอะใจอะไรก็คิดว่าน้องหายไป เล่นกับเพื่อนหรือไปศพไปซ่อนอยู่ที่ไหนไม่ได้คิดว่าคนจะลักขโมยไป แต่หากันก็ไม่เจอหากันไม่เจอก็เลย ไปหาหมอทำหมอดูหมอดวงหมอดาวทั้งหมดนั่นแหละ จน เราเชื่อว่า เขาก็บอกอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค้นหายังไงยังไงก็ไม่เจอ วันที่เจอน่ะมีคนโทรศัพท์เข้ามาบอกว่า ให้ทำอะไรปล่อยสัตว์ปล่อยไก่เป็นๆ3 ตัวหรือ6 ตัวนี่แหละแล้วก็ทำสางทำมาไปขอแล้วเอาไปไว้ที่ต้นไม้ใหญ่ ต้นหนึ่ง ทิศตะวันออก เฉียงใต้ ก็นำไปทำนะแต่ แม่ชมพู่พ่อชมพู่ตาชาญนำไปเก่าทำเป็นขอชีวิตขออะไรนะ พอทำเสร็จประมาณ6 โมงเย็นขี่รถเข้ามาในบ้าน เข้ามาก็ได้ยินเสียงโห่เสียงร้อง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วว่ะเขาเจออยู่ถึงเขา เขาเจออยู่ถึงเขา ก็โดดรถลงมาโอ้โหแสดงความดีใจกันยกใหญ่เลย มีทั้งร้องไห้มีทั้งอะไรเลย นั่นแหละ ถ้าหากไม่มี ผู้หญิงที่ขึ้นมาเก็บผักหวานแล้วเห็นรองเท้า ไม่เจอแน่นอน เพราะมันสูงมากนู่นหน้าผาหนู่น เพราะมันสูงมาก ไปหาก็ไม่ถึงไม่ขึ้นไปก็ไม่ถึง ใครไปคาดคิดว่าเด็กมันจะขึ้นไปสูงขนาดนั้น ตาจึงยอมรับว่าลุงพลป้าแตนไม่ได้ทำน้อง ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะเป็นจำเลยก็จริงนะครับแต่ในใจเรา มันยัง เชื่อมั่นมาตลอด ว่าคนในครอบครัวไม่ได้ทำน้องนะ แน่นอนไม่มีใครทำสักคนนะครับวันที่น้องหายนะวันที่น้องหายนะตาเล่าให้ฟังนะ สำหรับ FC คนไหนที่ไม่ได้ฟัง แม่ชมพู่พ่อชมพู่ก็ไม่อยู่ ตายายก็ไม่อยู่ น้าต่ายน้าเสริมก็ไม่อยู่ น้าเตน้าฝนก็ไม่อยู่ คนที่มาขโมยน้องนะ วางแผนมาตั้งนาน ไม่ใช่จู่ๆเขาจะมาเอา ถ้าหากคนในบ้านไม่รู้จัก คนในหมู่บ้าน ไม่ให้ความร่วมมือ ไม่ได้ครับคนทางอื่นจะมารู้จัก บ้านเรากว่าคนในหมู่บ้าน นะตาคิดอย่างนี้นะ เนาะ ตาถึงว่า เขา เขาคงอยากจะเอาแต่ลุง เราก็ห้ามไม่ได้ เราก็เคยคุยกันเคยให้ข้อมูลเคยให้ อะไรทั้งหมดไปแล้ว แต่เขาจะเอาให้ได้ มันก็เปรียบเสมือนตาที่ฝันมา ตาฝันมาอะไรมันคุก ล้มลุกคุกคานมันก็มาเจอปัญหาจริงๆนะครับอันนี้คือความฝันของตาตามาวิเคราะห์ตาดูมาเรื่อยๆนะครับ ก็เลยตาก็เลย ถึงแม้ว่าลูกทั้งสองทั้งลูกเขยลูกสาว จะเป็นผู้ต้องหาก็ตาม คือความในใจเรายังมั่นใจลูกเราอยู่นะ เนาะ ตาก็เคยเล่าให้ฟังหลายๆคน ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง สายสืบทั้งสายลับทั้ง อะไรทั้งหมดเนี่ย พี่น้องมาก็เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังหมด คือบ้านตาไม่มีกล้องวงจร มันเลยจับยาก นะมีแต่โยนกันไปโยนกันมาถ้าไม่มีพยาน
มาให้เขาเบิ่งลูกก็คือลูก เขาเข้าใจแล้วว่าป้าแตนลุงพลบ่ได้เป็นคนร้าย
อืม
สาวิตรีอนามัยบ่ได้เป็นคนร้ายหน้าเตหน้าใต้หน้าเสริมบ่ได้เป็นคนร้าย คนร้ายมันอยู่ใส่มันอยู่ในบ้าน
ตา อันนะ แล้วที่ถามว่าจากไหนเนาะ
ถามแม่ถามมาเลย
เดี๋ยว บ่ถามคือได้อยู่บางอย่างนี่ตึกโลด
สามอย่างข่อยบอกเลยสามอย่างหนึ่งแค้นสองยา ไสยศาสตร์สามยาบ้าที่ขาน้องชมพู่
กลองยาวมาจากอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะ
สามอย่าง จะบอกเลย
ลูกทุ่งถิ่นนิรนามนะคะ
หนึ่งแค้นสองยา
แล้วก็มีในเทเกอร์ออดิโอ
ไสยศาสตร์สามยาบ้า
ที่เบอร์โทร
เขาบอกว่า คนนั้นเอาไปคนนี้เอาไปอย่าไปเชื่อเขา อย่าไปเชื่อเขา รู้แล้วคนที่เอาไป รู้แล้วทำไมไม่แจ้งตำรวจจับล่ะ เงินนำจับมีนะเขาตั้งแม้แต่ลุงพลก็ยังให้เงินนำจับรางวัลนำจับนะ อย่าไปหลอกกันเถอะ อย่าไปทำคอนเทนต์ให้มันหนักให้มันหนักหนาให้ได้ว่า ให้คนนั้นคนนี้ให้มันผิดกันแตกแยกกันเถอะ ถ้าใครเห็นจริงนะแจ้งตำรวจเลยเขามีรางวัลนำจับให้ เนาะใช่ไหม